ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา แปดนาฬิกา รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ช่วยกันขจัดภัยให้บ้านเมือง ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปขอเชิญรับฟังรายการปาฐกถาธรรม เรื่องพรปีใหม่ โดยพระครูศรีวิรุณหกิจ วัดอมรคีรี จังหวัดกรุงเทพมหานคร